สายบันเทิงครัวน้ารามน้าราม แมลงนี่น้ารามจะตำมะเทศครับ พิวพิวพิว ปั๊มบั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 ม ตำมะเทศเดี๋ยวละครับ นี่มีน้ำตาลปี๊บ มีมะนาว ตำพริกตำหอมครับ ตำพริกตำหอมมะละกาเก็ก พริก พริกแห้งก็ใส่พริกดิพริกสุกก็ใส่ เนี่ยเผ็ดเผ็ด ขยับมาหลายวันละ บ่ได้กินเหมือนละ มาเทศวางนี่บ่ใครมีครับ มะละกอมันเขียมครับ กินข้าวเจ้าวางนี่ต้องอู้ไทยฟะเลิศ มะละกอมันเขียม เนี่ยเผ็ดเผ็ด อ้าวตำพริกแล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บลงไปเลยครับ น้ำตาลปี๊บลงไปนิดหน่อย มาถั่วฟักยาวลงไปครับ ถั่วฝักยาว สุดไข่กับสุดไข่เนาะ ตามมะนาวลงไปมะเขือส้มลงไป มะละกอ ชั่ว มะละกอลงไป สวก เอาละ น้ำปลาร้าเขย่าขวดเรียบร้อย ลงไป กะเอาครับ โอ้น้ำลายปุ๊ นี่ เหมาะขนาด เรียบร้อย เอากุ้งสดมาใส่ครับ อ้าวเรียบร้อยรวบรัดตัดตอนครับใส่กุ้งสดลงไปเลย ใส่กุ้งสดด้วยนะจ๊ะ ตักใส่จานไปเสิร์ฟครับ เหมาะขนาดพอ ตำมะเทศฝีมือน้ารามครับ เทใส่จานเลย อ้าวเรียบร้อย ส้มตำกุ้งสดฝีมือน้าราม ยกไปเสิร์ฟครับ แล้วก็อุ่นแกงป่าตะเจ้า อุ่นแกงป่าตะเจ้า แล้วก็มีไข่ต้ม ว้าวแมลงนี่ ส้มตำ กุ้งสดพร้อมนะครับ กุ้งสดกุ้งสด ฝีมือน้ารามแล้ว แล้วก็มีทอดจิ้นหมู แล้วก็มีไข่ต้ม อันนี้บ่มีข้าว แฮบบอลเนี่ยบ่มีข้าวเอาไว้กินใส่ตู้เย็นไว้กินพวก เหมาะ อ้าวลุย จิ้มมากันเนาะ กุ้งมันซ่อนอยู่ปื้นมันนะ ใส่กุ้งเป็นนักเป็นหลายเนาะ กุ้งสดกุ้งสด เผ็ดหน่อยนะครับ ทำเผ็ดๆวันนี้อยากกินเผ็ดๆ อือหือ ผักปูนก อือหือ อือหือ อร่อย ผักกระถิน อืม อร่อยครับ อืม กุ้งบ่ต้องตัวใหญ่ พอดีคำ อืม อร่อย ครัวน้ารามน้าราม หมูทอด อร่อยเลย ครัวน้ารามน้าราม